กฎแห่งกรรม คุณป้าฆ่าควาย สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของกฎแห่งกรรมครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องแรกกันนะครับ บาปกรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์กลัวยิ่งนัก มีอานุภาพมากที่สุด ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าไม่มีกำลังใดเสมอด้วยกำลังกรรมจะมาถึง ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว ย่อมไม่มีกำลังใดต้านทานได้ แม้จะต้านทานก็ต้านทานไม่อยู่ เพราะแรงแห่งกรรมเหนือกว่า จะหนีไปอยู่ที่ใดก็ไม่พ้น ชีวิตของมนุษย์เรามีค่ายิ่งกว่าสิ่งใด และรักชีวิตของตัวเองมากที่สุด สัตว์ทุกชนิดก็เหมือนกัน มีความรักชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ชนิดใดก็ตาม ต้องอาศัยธาตุสี่ นั่นก็คือดิน น้ำ ลม ไฟ จะขาดเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ดังนั้น เมื่อมารวมตัวกันเป็นร่างกาย เป็นสัตว์เป็นส่วน แต่สัตว์มนุษย์เป็นผู้มีปัญญา มีสติรอบคอบ มีจิตใจรู้ทันเหตุการณ์ เมื่อรู้ตัวว่าความโลภเป็นอย่างไร ความโกรธเป็นอย่างไร ความหลงเป็นอย่างไร เราต้องรู้จักมัน เอาสติเราให้รู้ทันมัน ชีวิตเป็นอนิจจัง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ซึ่งโดยมากมนุษย์เราไม่ค่อยสนใจเลย สนใจแต่กิเลสตัณหา อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากค้า อยากขายต่างๆนานาประการ ดังจะเล่าถึงชีวิตของป้าอ้อย ซึ่งมีอาชีพค้าเนื้อ และฆ่าสัตว์เป็นประจำ เช่นฆ่าควาย จะฆ่าตั้งแต่อายุ 30 ปี จนถึงอายุ 60 ปี ไม่ได้ขาดแม้แต่วันเดียว วันพระก็ไม่ละเว้น ญาติพี่น้องห้ามอย่าฆ่าสัตว์ในวันพระ ให้ไปทำบุญที่วัดฟังธรรมบ้าง ป้าอ้อยก็ไม่ยอมหยุดเลย ไม่ว่าใครจะมาบอกกล่าวปะเล้าปะโรมอย่างไรก็ตาม ตลอดบ้านใกล้เรือนเคียง มีการทำบุญอะไรก็ตาม ป้าอ้อยไม่เคยโผล่ไปให้เห็นหน้า ไม่ยอมช่วยเหลือ จิตใจของป้าอ้อยมีแต่ความมืดมิด ไม่มีความสว่างในธรรม สิ่งที่ทำก็คือความโลภ ตัณหา ที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของป้าอ้อย คุณป้าฆ่าควาย ป้าอ้อยอยู่บ้านยางเนิง ข้าพเจ้าอยู่บ้านดงไม่ไกลกันเท่าไหร่ จะห่างกันก็เพียง2 เส้นเท่านั้น ซึ่งอยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ก็อยู่ที่เดียวกันกับบ้านข้าพเจ้า เมื่อปี 2515 ทางรัฐบาลประกาศห้ามฆ่าสัตว์เช่นวัวควาย และสัตว์ที่ใช้ในการเกษตรไถนาคราดนา นอกเสียจากว่าสัตว์ตัวนั้นใช้งานไม่ได้ เช่นขาเสียหรือตาพิการก็พอจะอนุญาตได้ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้น ทำให้ป้าอ้อยหมดโอกาสที่จะฆ่าควาย เพราะป้าอ้อยซื้อควายมาไว้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งตาทั้งขาก็ดีไม่มีเสียสภาพ จะฆ่าได้อย่างไร แต่ป้าอ้อยก็หาวิธีที่จะฆ่าควายจนได้ เพราะป้าอ้อยมีลูกค้ามากมาย และจะต้องเอาใจลูกค้า วันหนึ่งข้าพเจ้าได้ไปบ้านป้าอ้อย ซึ่งเป็นคนรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ข้าพเจ้าพบป้าอ้อยกำลังเหลาไม้อยู่ ข้าพเจ้าจึงเอ่ยถามขึ้นว่า เอ้าป้าเหลาไม้ทำอะไรน่ะ ป้าอ้อยก็ตอบว่าอ๋อ จะเอาไปแทงตาควายนะลูก ข้าพเจ้าได้ยินคำตอบก็รู้สึกขนพองสยองเกล้าสลดใจยิ่งนัก ทำไมป้าอ้อยจึงมีแต่จิตใจที่ดำแบบนี้ ไม่มีความละอายต่อบาป ไม่มีความเมตตากรุณาความปราณีต่อสัตว์เลย สัตว์มันพูดไม่ได้ เวลามนุษย์เราใช้งานมัน มันก็ทำตาม อย่างเช่นไถนาคราดนา ก็อาศัยแรงสัตว์เป็นจุดเด่น และป้าอ้อยยังคิดจะทำสัตว์ได้ใจบาปยิ่งนัก ข้าพเจ้าย้อนถามไปว่า และจะแทงตามันทำไมล่ะป้า ป้าอ้อยพูดขึ้นว่า เอา ถ้าตาไม่บอดก็ฆ่ามันไม่ได้นะสิลูก ว่าแล้วป้าอ้อยก็ถือไม้ที่เหลาจนแหลมนั้น จิ้มที่ตาควายทันที ข้าพเจ้าเห็นควายมันดิ้น แต่ควายก็ไปไหนไม่ได้ เพราะมีโซ่ผูกติดคอ ข้าพเจ้าเห็นสภาพที่ป้าอ้อยทำอย่างนั้น ก็ทนไม่ไหวก็ออกจากบ้านป้าอ้อยทันที อยู่ต่อมาได้7 วัน ข้าพเจ้าอยากเห็นว่าควายตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้าง จึงแวะไปที่บ้านป้าอ้อย เมื่อไปถึงข้าพเจ้าก็เห็นควายตัวที่อยู่ในบ้านป้าอ้อย20 กว่าตัว เพราะสมัยนั้นควายราคาไม่แพง ตัวหนึ่งก็ 3,000 บาท แต่ก็นับว่าแพงที่สุดแล้ว ข้าพเจ้ามองดูตาควาย มีน้ำตาไหลออกมาทั้งสองข้าง กำลังกินฟางอยู่ มองไปข้างหนึ่ง ก็เห็นตีนควายมีเลือดไหลออกมา เล็บก็ถอดออก ข้าพเจ้าจึงถามคนในบ้านป้าอ้อย ถามว่าตีนควายเป็นอะไร คนในบ้านนั้นตอบออกมาว่า ป้าอ้อยต้มน้ำร้อนลวกตีนควายเอง ทำไมหนอป้าอ้อยจึงทรมานสัตว์ยิ่งนัก คนเราเมื่อเดินไปไหนถูกเสี้ยนหนามทิ่มแทงก็แสนเจ็บปวด ปวดเท้านิดก็หายามาทา ปวดตานิดก็วิ่งหาหมอ ข้าพเจ้าเห็นควายเหล่านั้นก็รู้สึกสงสารมาก เรามาคิดดู ถ้าแมลงหรืออะไรเข้ามาที่ตาก็แสนเจ็บปวดทรมานแล้ว ควายมันรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันกับมนุษย์ แต่ถ้าว่ามันพูดไม่ได้เหมือนกับคน ถ้าควายพูดได้ มันก็คงจะขอความช่วยเหลือเหมือนกัน ข้าพเจ้าเกลียดป้าอ้อยมากที่สุด ทำไมป้าอ้อยไม่มีจิตใจสำนึกเสียเลย ชอบทรมานสัตว์เช่นนี้เสมอ แทนที่จะละกิเลสตัณหา เข้าวัดฟังธรรม ทำสมาธิ เพื่อให้ได้โปรดสัตว์ที่เราทำนั้น แต่ป้าอ้อยหลงผิดไม่ยอมแก้ไขตัวเอง ไม่เข้ากับสังคม คิดแต่สร้างบาปสร้างกรรมเท่านั้น ถ้าทุกคนเหมือนป้าอ้อย คงจะต้องตกนรกหรือรับผลกรรมอย่างแสนสาหัส จึงไม่มีใครที่จะทำเหมือนป้าอ้อย ก็เพราะกลัวบาปกรรมตามทัน กรรมซึ่งให้ผลในปัจจุบัน คือให้ผลในชาตินี้ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า วันนั้นเป็นวันขึ้น15 ค่ำ ญาติพี่น้องของป้าอ้อย ซึ่งไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรม ทำสมาธิภาวนา เหลือเพียงป้าอ้อยลำพังคนเดียวอยู่เฝ้าบ้าน พลังกรรมที่ป้าอ้อยได้สร้างไว้ก็เริ่มปรากฏขึ้นแล้ว เมื่อป้าอ้อยทำกิจกรรมต่างๆสำเร็จ ก็เอาฟางไปให้ควายกิน ควายตัวที่ป้าอ้อยเคยแทงตาไว้นั้น ได้สะบัดหาง หรือไล่แมลงตามภาษาสัตว์ บังเอิญหางควายสะบัดไปถูกตาของป้าอ้อยล้มลง เวลาได้ผ่านไป จนกระทั่งญาติพี่น้องของป้าอ้อยกลับมาจากวัด ก็มาพบเข้าจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล แล้วควายเล่าทำไมไม่พยาบาล ข้าพเจ้าก็ได้ไปดูอาการของป้าอ้อย เพราะอยากเห็นและอยากพิสูจน์ดูว่าเป็นอย่างไร ผลปรากฏว่าตาของป้าอ้อยโผล่ออกมาข้างหนึ่ง ไม่ยอมกลับเข้าที่เดิม หมอให้ยาพอทุเลาเท่านั้น หมอบอกว่าจะรักษาอย่างไรก็ไม่หาย เพราะแก้วตามันเสียไปแล้ว สิ่งไหนที่ตัวเองสร้างกรรมไว้ มันก็สนองตอบแทนเร็วที่สุด ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า ขอเพียงชาตินี้ก็เห็นกับตา เมื่ออยู่โรงพยาบาลพอสบายขึ้นแล้ว ญาติพี่น้องก็มารับออกจากโรงพยาบาลไปอยู่ที่บ้าน ป้าอ้อยมาอยู่ที่บ้าน แทนที่จะมีจิตใจสำนึกทำบุญทำทานละกิเลสตัณหา คิดในสิ่งที่ดีงามเพื่อตัวเอง แต่ป้าอ้อยไม่คิดอย่างนั้น ทั้งๆที่ตาของตัวเองยังไม่เห็นชัด แกก็ไม่หยุดนิ่งยังคงทำงานอย่างนั้นตลอดมา เมื่อมีการฆ่าสัตว์ ป้าอ้อยชอบทำตีนควาย โดยต้มน้ำร้อนลวกตีนควายที่ฆ่า แล้วเอามีดมาขูดขนหรือเล็บมันออกมาเพื่อขาย แกมีความโลภมากถึงไม่ยอมหยุด วันหนึ่งหนึ่งสิ่งที่ป้าอ้อยชอบทำประจำก็คือต้มน้ำร้อนเพื่อลวกตีนควาย และแล้ววันหนึ่ง ขณะที่ป้าอ้อยกำลังจัดแจงเอาตีนควายมาวางหมายจะตักน้ำร้อนลวก อนิจจาอนิจจัง ป้าอ้อยก็ตักเอาน้ำร้อนนั้น ลวกเท้าตัวเอง เหมือนกับแกเอาน้ำร้อนลวกตีนควายที่เป็นๆนั้น ผลสุดท้าย ป้าอ้อยก็เข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง โดยเท้าของป้าอ้อยถลอกแดง เลือดไหลออกมาเหมือนกับป้าอ้อยทำให้ควายนั้น แต่ยังไม่ถึงตายเพียงถลอกเท่านั้น เมื่อรักษาที่โรงพยาบาลพอทุเลา ก็ออกมาอยู่ที่บ้าน เมื่อป้าอ้อยกลับมาอยู่ที่บ้านก็ไม่เคยหยุด ยังคงจัดแจงทำเช่นเคย คือตักน้ำให้ควาย เอาฟางให้ควายที่ลูกน้องซื้อมาไว้ตลอดไม่ได้ขาด เพราะมีลูกค้าประจำต้องส่งเนื้อให้ กลัวลูกค้าจะหนีไปเอาที่อื่น ทำไมหนอป้าอ้อยจึงไม่มีจิตสำนึกหยุดทำงาน หันหน้ากลับมาทำบุญทำทานฟังเทศน์ฟังธรรมเสียบ้าง อายุก็60 กว่าปีแล้ว น่าสงสารที่เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ไม่มีความเมตตากรุณา จะหนีไม่พ้นการเกิดการแก่การเจ็บป่วยการตายกันทุกคน ดังนั้นก่อนตายเราควรได้ทำบุญทำสมาธิแผ่เมตตาเพื่อสัตว์ทั้งหลายกันบ้าง ก่อนป้าอ้อยจะจากไปนั้นเป็นที่สลดใจยิ่งนัก ป้าอ้อยถูกควายขวิดตายคาเขา ข่าวเล่าลือไปทั่วสารทิศ ใครทำสิ่งใดก็ได้รับสิ่งนั้น ข้าพเจ้าเอาเรื่องจริงมาเล่าสู่กันฟังให้เป็นคติเตือนสอนใจ ในการทำบาปกรรมและทรมานสัตว์ เราเกิดมาในภาวะนี้ ก็อาศัยพื้นแผ่นดินเดียวกันกับสัตว์ ไม่ว่าสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ จงละเว้นอย่าทรมานสัตว์และฆ่าสัตว์เลย เมื่อป้าอ้อยตายไป ก็มีแต่คนมามองดูแล้วก็มีแต่คนพูดถึงว่าดีแล้ว สมกับที่เคยทรมานสัตว์ ขอให้ไปตกนรกอย่าได้ผุดได้เกิด แม้งานทำบุญศพก็เช่นกัน ไม่มีคนมาช่วยในงานศพเลย มีแต่ญาติพี่น้องไม่กี่คน และก็ทำตามประเพณีแล้ว การทำบุญศพจะขาดเสียไม่ได้ ก็คือพระสงฆ์องค์เจ้า แต่เมื่อถึงวันฌาปนกิจศพ ไปนิมนต์พระวัดใดก็ติดสอบสนามหลวง จึงไม่ได้พระได้แต่เณรมาช่วยบังสกุลเท่านั้น นี่แหละเมื่อยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ทำอะไรต่อสังคม ไม่มีสมาคมกับใคร ไม่เคยช่วยเหลือใคร ไม่ทำบุญใส่บาตร มุ่งแต่ทำบาปทำกรรมเท่านั้น ผลกรรมนั้นจึงได้เห็นในโลกปัจจุบัน ไม่ต้องรอไปโลกหน้าให้เห็นด้วยตาเร็วที่สุด มนุษย์และสัตว์มีสัญชาตญาณที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือสัญชาตญาณเอาตัวรอด เมื่อมีภัยมาคุกคาม ทั้งนี้ชีวิตเป็นที่รักของมนุษย์และสัตว์ทั้งปวง มนุษย์และสัตว์รักความสุข เกลียดความทุกข์ทั่วหน้ากัน เมื่อมีทุกข์เข้ามาหา เราก็ควรกำจัดทุกข์ แล้วก็หาที่พึ่ง โดยเอาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ด้วยอริยสัจสี่ ด้วยปัญญาของตนเอง นี่คือที่พึ่งอันเกษม อันอุดม หากป้าอ้อยอาศัยสรณะนี้ คงไม่ตายอย่างนั้น ดังนั้นขอให้ละเว้นบาป จงทำแต่ความดี ก็จะได้ผลตอบแทนในสิ่งที่ดีๆครับ เรื่องต่อไปครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับป้าแจ่มข้างบ้านผมเอง แกเป็นผู้หญิงที่รูปร่างอวบมาก ตอนแรกผมไม่รู้หรอกครับว่าแกทำงานอะไร เพราะก็ไม่ได้จะสนใจเรื่องของแก เพราะตอนนั้นผมเรียนอยู่ รู้แต่แกมีลูกหลานเยอะเท่านั้น และที่สำคัญก็เป็นผู้หญิงซะส่วนมาก ผมเห็นมีหญิงสาวเข้าออกมากหน้าหลายตาเลยทีเดียว แต่ละคนหุ่นดีสวยๆทั้งนั้นแหละครับ บางคนก็ชายหูชายตาให้ผมด้วยซ้ำ แต่ตอนนั้นผมเรียนหนังสือก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะไม่อยากเสียการเรียน เวลาผ่านไป ผมก็ยังคงเห็นเช่นนั้น จนเริ่มแปลกใจว่า ผู้หญิงมักเริ่มเปลี่ยนหน้าเสมอ บางครั้งก็มีบางคนที่มีสีหน้าไม่ดีเข้ามา และบางครั้งก็มีเสียงผู้หญิงร้องมาหลายครั้งเหมือนกัน ที่สำคัญผู้ชายที่อยู่ในบ้านของป้าแจ่มก็มีแต่หน้าตาดุดุผมไม่เคยคิดจะทักเลยครับ กลัวเขาจะไม่พอใจ แล้วเตะก้านคอของผมเข้าให้นะครับ คงจะแย่แน่เลย เพราะแต่ละคนตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ไว้หนวดไว้เคราดูน่ากลัวที่สุด ความแปลกเริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆ ดึกๆจะมีรถมาจอดหน้าบ้านป้าแจ่มอยู่เสมอ แล้วก็มีผู้หญิงเดินไป แล้วก็หายไปกับรถพวกนั้นเหมือนกันครับ ผมสังเกตเห็นบางทีก็กลับมาเช้า ผมเริ่มสงสัย ผมก็เลยถามแม่ดูครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถาม แต่มันเก็บไว้ไม่ไหว แม่บอกว่าแม่สงสัยว่าป้าแจ่มจะเป็นแม่เล้า ที่ส่งผู้หญิงไปบำเรอตัณหาราคะของพวกหัวงูที่แม่บ้านเมียเผลอ ผมได้ยินก็ตกใจ และผู้หญิงบางคนที่หน้าตาไม่สบาย และบางครั้งก็มีเสียงร้อง แสดงว่าพวกเขาไม่เต็มใจสิครับ ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยด้วยกันจะทำกันได้แบบนี้ ช่างไม่นึกถึงมนุษยธรรมเลยสักนิด คิดแล้วก็น่าสงสารผู้หญิงเหล่านั้น ทำงานเสี่ยงกับการติดโรคร้าย หากคนที่สมัครใจไม่เท่าไหร่ แต่คนที่ไม่สมัครใจล่ะครับมันจะเป็นอย่างไร ก็ต้องตกนรกทั้งเป็น ผมไม่กล้าที่จะไปบอกใคร ตอนแรกผมคิดจะแจ้งตำรวจเหมือนกันเพราะทนไม่ได้กับพฤติกรรมเหล่านั้น แต่เมื่อนึกถึงผู้ชายที่ยืนคุมอยู่บริเวณหน้าบ้านผมแล้ว ก็นึกกลัวขึ้นมา หากว่าเกิดอะไรขึ้นก็คงลำบากเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ทำอะไรได้แต่ดูเฉยๆผมคิดว่าสักวันกรรมต้องตามสนองพวกเขาอย่างแน่นอน ทำอะไรเอาไว้ก็ต้องได้รับแบบนั้น แล้ววันหนึ่งก็มาถึง เมื่อผมเห็นมีตำรวจมาบุกจับที่บ้านของป้าแจ่ม ลูกน้องป้าแจ่มโดนจับหมดทุกคน ผู้หญิงที่ถูกหลอกมา ก็ถูกปล่อยตัวกลับไป ป้าแจ่มก็ถูกตำรวจจับไปตามระเบียบ และก็ได้ข่าวว่าจะติดคุกนานเสียด้วย เพราะว่าเป็นคดีร้ายแรงเหมือนกัน ก็คือหลอกล่อหญิงสาวมาเป็นแบบนี้ ที่สำคัญผมก็สืบรู้มาอีกว่า ตอนนี้ป้าแจ่มแทบเป็นบ้า เมื่อลูกสาวคนเดียวของแกถูกข่มขืนจนยับจากจิโก แกแทบบ้าเลยครับ ผมได้ข่าวมาเช่นนั้น เพราะคนแถวบ้านผมก็ไปเยี่ยมแกเหมือนกัน บางคนที่รู้จักแก ก็ถ้าคิดไปอีกในทาง ก็คงไม่ได้อยากเยี่ยมอะไร แต่อยากรู้มากกว่าว่าป้าแจ่มจะเป็นอย่างไร ทุกคนตกใจสภาพแกมาก ดูโทรมลงไปถนัดตาเลยทีเดียว ผิวคล้ำลง หน้าตาหม่นหมองไม่แจ่มใสเลย ผมเผ้าก็ยุ่งเหยิง ไม่ได้เหลือเค้าของป้าแจ่มเลยสักนิด ที่สำคัญแกดูเหม่อลอยด้วยซ้ำ เดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็ยิ้ม แกก็เป็นอยู่แบบนี้ เขาบอกว่าแกคิดถึงเรื่องลูกของแก ทั้งสงสารและเสียใจที่เป็นแบบนี้ ใครก็รู้ว่าแกรักลูกสาวของแกมาก ใครจะแตะต้องไม่ได้เลย แกเป็นจัดการไปซะทุกคนเลยทีเดียว แล้วมาเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยแล้ว แกก็ยิ่งเศร้าเสียใจไปใหญ่ เห็นแล้วก็น่าสงสารนะครับ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าแกก็ทำกรรมเอาไว้เอง และคนที่รับกรรม กลับไม่ใช่แกคนเดียว คนรอบข้างที่แกรักมาก กลับต้องมารับกรรมไปด้วยนั่นเอง คิดแล้วมันก็ไม่ยุติธรรมเลยนะครับ ที่เป็นแบบนั้น คนก่อกรรมทำไมไม่ได้รับกรรมคนเดียว กลับส่งผลถึงคนอื่นด้วย แบบนี้ก็แย่สิครับ ไม่ได้ก่อ แต่ต้องมานั่งรับกรรม อย่างนี้ไม่ไหวนะครับ ก็เป็นเรื่องของกรรมครับ ใครทำสิ่งใดไว้ ก็ย่อมได้รับสิ่งนั้น